อดใจรอ โอ้ยเดือนง่ายๆเนาะ จะลองเอาเสื้อแขนยาวมากันหมดอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
หน้าหนาวบ่ต้นเด็กบ่ครับหนาว
ไม่เดี๋ยว ฮะ
ตอนเด็ก
แม่นครับ ช่วงดึกๆมันจะอากาศเย็นๆเอาอีกแล้วเหรอ
ก็เงี้ย
เอาหมึกขึ้นมาต้มน้ำดำ แถว
แกไม่พับมาหน่อยครับเอาตัว
มันผมว่ามันไม่ได้เข้ามาตัวเดียวหรอกเนาะเขาก็ตกขึ้นมาเบ็ดมันเกี่ยวมาเซยว่ะ ง่วงนอนแหละ สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับ มาเด้อครับตกหมึกตกปลา แคน มาจากท่าตะเกียบ
ตึกทีเดียวหายเลย
อยู่ปะอยู่
บ่อยู่ครับ ตึกทีเดียวหายเลย ไม่เตะ
มันวบอยู่เลย ตัวใหญ่มันวิ่งวบเลยนะ
อยู่หน้าสัตหีบครับ เดี๋ยวเช้าจะได้ออกใกล้ๆหน่อย บรรยากาศ พอได้ครับปลาเหลืองแล้วก็หมึก โอ้ย ทุกประเภทปลาอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับ สวัสดีครับ
เตะวันที่ถือปัน
นกกระแตแต้แวดนกคุ้มมีเด้อหัวหน้านี่ อยู่นี่ นี่ครับนกคุ้มมีเด้อนี่อยู่ก่อนนี่ ครับ
สร้างว่า
แต่เดี๋ยวนี้มันเฮ็ดคลิปบ่ได้มันเป็นสัตว์สงวนแล้ว เป็นสัตว์ป่าแล้ว กินได้คือเก่าแต่ว่าห้ามออกสื่อ บ่กินมันดอกดิที่ตนศาสตร์มัน ขันลาบใส่ถ้วยมามักอยู่ <laughs> เฮ็ด โอ้ยามเช้าลมแห้งๆยามแลงลมดี
กำอ้อยเนาะย้อนลงไปจะกำดู ปล่อยลงเลย เลียดดิ
ไงครับปล่อยยัง
หมายแพ้
ฮะ
หมาน
อะไร
โอ้โห มา
โอ้ยเอามานี่มานี่เลยมาโชว์กล้องเลย
โอ้ยเงี้ยว
เอามาโชว์กล้องเลย
คนเงี้ยว
โอ้ยตัดทิ้งเลยตัดทิ้ง
ตัดอยู่แล้วล่ะโอ้เสียดายจะกลัวทำไมวะ
ฮะ
เอาตัดแค่
ตี
ตีหัวพี่ทุบหัวเลย
ป๋าตีดิตีดิ
ตีหัวเลย
ตี
แล้วปาดเอามีดปาดเอาเบ็ดเราขึ้นช่างแม่งมัน
ไม่ต้องออก ตอนตีไม่ต้องออกสื่อออกสื่อไม่ได้
มา
ตีมันเลย <laughs> ต้มเป็ดไหม
เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่กูโดนเหรอ
นะป๋า
ไปหาเลย
ต้มเป็ดไหม
ต้มเป็ดเหรอ
ครับต้มเป็ดอ่ะ
มันเป็นไข่ไหม
ไม่รู้เลย มันก็ตระกูลเดียวกันกับปลาไหลแหละ
มาวันนี้ เหมือนเจ้าของ
แต่คงไม่ดีมั้ง
เอาละเว้ยหัวหน้าโชว์แล้วเว้ย อยู่ปะครับ
อยู่ครับอยู่
อยู่บ่
โอ้โหถูกเรือสัตว์
ป๋าเรือผม
ขึ้นเรือ
ป๋าเรือผม
เสียตะกัวด้วยเสียเบ็ดด้วย
ไปปล่อยมันตายก่อนมันตายก่อนเดี๋ยวไปจับนะมันกัดเลือดดำออกแล้วนะป๋านะ
ไม่ได้ไม่ได้รู้อยู่
ใส่ปลาครับรุดบ่ รุดบ่
ไม่หลุดเอา
อ๋อ
ไอ้ซัดเลยหมดแต่ตอนไหน
บรรยากาศดีครับวันไหน
คันแขนอีก
เฮ้ยอะไรวะพอไลฟ์สดออกสื่อหน่อยไม่ปลาไม่ยอมกินเบ็ดเว้ย กลัวกล้องแน่นอน เอา ป๋ามันยังไม่ตายเลยนะป๋ามันม้วนใหญ่เลยนะ ฮะ เอามือจับเลย
ปลาไหลปลาไหล
<laughs> โอ้ยดอกแรกก็กินเลยอ่ะ มันคันมันโกงเหรอ
คันเนี่ยอย่างนี้แหละเนี่ย
ฮะ
เนี่ยแบบเนี้ย
เหรอคันเยอะๆวัดเลยป่ะ
วัดสิ
นักกล่าวว่าปลาเก๋าแน่นอน
ยังไงก็บ้า
เก๋า
อย่างน้อยก็กระเบนหน่อยนะ
ปลาเก๋ายาวเฟ้ยเลย
<laughs> โอ้ยหลดตัวตะแขน น้ำตายก่อนปลาน้ำตายก่อน
มันก็ตายแล้วทุบหัวกัน
โอ้ย ใจไหนมันดิ้นดิ้นดิ้นอยู่น่ะ
กัดเลย
แล้วตัดอย่างนั้นเราเสียของ ยังไงเอาตะกั่วไว้ก่อน
ยังไงก็วัน
ครับ ผมอย่ามาใกล้ผมนะผมกลัวนะ
โอ้ที่
ป๋ากลัวเหรอ มันต้องใกล้ผมนะผมกลัว มันไม่ใช่กลัวอะไรหรอกมันขยะแขยง เหมือนงูอะไรเหมือนงูปลาไหลอะไรเงี้ยเห็นแล้วมัน ขนลุก มันขยง อะไรอ่ะ
ไปแล้วถ้าปลา
ไปแล้ว
ถ้าเป็นปลาไปเลยถ้าปลาไม่มี
ไปแล้ว กินข้าวดีกว่า เฮ้ย
แต่เป็นซ้าย
ไม่เห็นหน้าเมียมันกินข้าวอร่อยวะเนี่ยวะ
เดียว
ปลานั่นแหละ
ตายแล้ว
มาพี่น้องมากินข้าวครับ
ยังใส่แรง ยังกินแรง
ฮะ
ยังกินแรง
ต้มครับ
โอ้
ต้มแซ่บ เนี่ยซื้อมาร้านลาบมาหัน
โอ้ยผูกเบ็ดใหม่ก่อน
<laughs> วันดอกแรกเลยอยู่ปึ้งเลย เหยื่ออะไรเหยื่อปลา
กำลังอึกว่าเฮ้ยเอาแล้ววะ จะไม่พูดบอกใครแล้วเจ้าเงียบ จะโชว์แล้ว
<laughs> มันจะเอามาโชว์ดิ
เสียงจะดังแล้วใกล้แล้ว แป๊บเดียวมวนอุยุมา
เสียฟอร์มเลย
เดี๋ยวท่าเลย
<laughs>
ไงไตนอนพักผ่อนเลยนะเอาที่สบายเพราะอดนอนหลายคืนแล้ว เดี๋ยว
ไม่ไหวผมก็นอนเลยไง ปลาตกก็ตกเลย
เนี่ย
เดี๋ยวเปลือกเกลือมันกิน
มีนะมันต้องมีตัวมีปลาเล็กต้องมีปลาใหญ่ ใช่ไหมตำราบอกว่าอย่างนั้น
ได้ 10 ตัวแล้วมั้งอ่ะ
อืม
อุ้ย
โอ้
โอ้ยหนักโอ้ยใหญ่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 อุ้ยอุ้ย
หัวหน้าโชว์แล้วป่ะ
พอสมควรอยู่ แสดง
ไปยัง
ตัวใหญ่
อันนี้ไว้ขังก่อน
ขังไว้ก่อนเลยขังไว้ก่อนน่ะ
ขังอย่างเดียว หน่อย
ครับโอ้ย
อ้าวไม่ต้องปลด
เอาตะกั่วกูหลุด
<laughs>
ผูกยังไงให้หลุด
มันหลุดหรือปลากิน
หลุดอยู่หันวะตะกั่ว
บัว
เฮ้ย
มือมันหลุดตั้งแต่อยู่ในน้ำแล้วพี่นาย
เอา
หลุดในน้ำแล้วมั้ง
ไม่เอาตะกั่วนี่แหละที่ผูกอันนั้นไว้ ผูกให้โอ้ตะกั่วยิ่ง แม่ตะกั่วนั่น
แน่ดูจะทำ
เนี่ย เอา
คือกันละ เนี่ย
อืม
ขั้นแห่งอ่อนมาเจอตะกั่วหนักนี่
โอ้ไปได้อยู่ เจอนี่
โอ้
ขี้เหม็นใช่ไหม
อุ้ย
ไม่ใช่ไอตัวที่มัด
ไอ้นี้
เขานกเขา
อะไอไม่ใช่ไอ
ขัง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 
ว่าง ขังบอก ไอ้นี่
ปลาแล้วช่างปลาเป็นขังอย่างเดียว
กดเอาไปเลย
ต่อได้เฮ้ยเอาผ้าจับผ้า
เดี๋ยวป่าที่ป่าตกได้เมื่อกี้ไม่เอามาขังอ่ะ
ฮะ พี่ขังทำไมนอนปล่อย
<laughs>
โอ้โหมีครีมขนาดนี้
เดี๋ยว
ครีมก็ไม่มีแต่มีครีมป่ะครับ
หืม ไม่
ครีมด้วย ครีม
รักษาเท่าชีวิตนะ
ยืมครีมด้วยยืมเหล้าด้วย
เดี๋ยวเวลา ไปปลดปลาไม่มีครีมมาเรียบร้อยเลยนะ
ยืมมาไต่
ครับ
ยืมครีมด้วยยืมเหล้าด้วย
<laughs>
เอาเฮ้ยก็ตัดเอ็นสองเส้นหายไปไหน กินผิวเนาะ คนตาอายุมากแล้วมันเป็นงี้นะ เหลือหมู
สวัสดีนะก๊อฟสวัสดี
ตายแล้ว
มึงคิดโทษ
บรรยากาศยามเย็นๆครับ
อะไรนี่ไม่จะฟ้องจะบอกนะ ซัวไหลบอก
โอ้ออกสื่อด้วยเด้อนะนี่เมื่อจับครีมหนีบมือตัวเองนะตายแล้ว เอาคืนไม่ได้เลยออกสื่อสดเลยเด้
ออกมาทั้งเหงือก
ปลาอะไรตัวใหญ่แท้
ไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกตายเดี๋ยวเราแช่เย็น
ครับ
ข้าวเช้าข้าวเย็นมื้อเดียวเลยน่ะ
โอ้
มื้อเช้าได้ กาแฟป๋องหนึ่ง เอ็มขวดหนึ่งนมขวดหนึ่ง อยู่
ดูอากาศขึ้นตัวไป แน่นอน ไม่ว่าทำไมถึงกินปลาฉลาม
ปล่อยไว้เหรอ
มันหมดแล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้ไอ้คันตกปลาน้อยมันเกี่ยวขึ้นมาดู
คนเยอะ ปลามันอยู่อ่ะ ปลาช่อนสัก ช่อน
ไม่รู้นะ
ใส่แดงไอ้ตัว ปลาที่ใส่แก
คุมเอาคันนี้กัน
หัวหน้าซื้อสามทางมานำในเด้อครับเด้อมือฮอดสีมา เตรียมสามทางมาเด้อปลาเอ็นซี่มันฉลาดเด้อ ป๋าข้างหลังจะได้หลับได้นอนอยู่นะป๋า ข้างหลังได้นอนนะ ไม่บอกป๋าก่อนเดี๋ยวป๋าก็จะได้นอนตรงท้ายเรือนั่นแหละ นอนสบายที่สุดแล้วในนั้นน่ะ เดี๋ยวดึกมาเผื่อง่วง
มันก็ง่วงอยู่แล้วไก่
หืม
ตี 3ตี 4นี่แหละ
โอ้โห
ผมไปมีประมาณนั้นงีบนึงแล้วก็มาอีกแล้ว
ผมไม่ไหวแล้วสะสมมาเยอะ
ไก่กี่วันแล้ว ใช่ไหมล่ะ อย่างพวกผมก็
ง่วงผมก็นอนอ่ะฝืนไม่ได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไม่ไหว ก็ไปบ้านก็นอนไม่กี่ชั่วโมงนะป๋ายาวเลยอ่ะ ไม่ได้พัก
ฝูงปลาส่วนมากอยู่ติดเขาหรืออยู่ ทั่วบริเวณ
ฮะ
อยู่ตามหินหน้าป่ะ ฝูงปลา
มาออกมาเดี๋ยวมันถึงเวลากินมันออกมา สามทางมาต้องตัวใหญ่นะครับประมาณเบอร์10 11อ่ะ กำลังดีเลย
ชีวิตอ่ะ
หยุดวัดผิดจังหวะ หายหมดเลย
มันนี่กินเบ็ดล่าเลยหัวหน้านี่กินแห้งครับกินเบ็ดล่าเลย
โอ้ แต่ว่าตัวนี้ครับขัดมากครับ
แลนจนหลอกสิพัง
โอ้
เบ็ดล่าลุด
โอ้เสียดายเลย
มือแก่มือใหม่
ไป มีมีดไหม
มีปะ ผมหาก่อนปลาเก็บไปด้วยนะ มีก้อนเดียว
ตรงนี้เหรอไป
โอ้ยเกี่ยวหมึกเลยสัก
มันน่าออกซื้อไหม
อืม
ออกซื้อไหม
อืม
บุหรี่ไหม
อืม
เดี๋ยวจะข้าวหนึ่ง ครับ โอเคเนาะ โอเค เซ็นเซอร์ไว้ ไม่ได้เบิ่งกล้อง ออกซื้อ
เป็นอันว่า ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่บ่นี่
ครับ
กันโชว์กันโชว์เฮาไลฟ์สดมาโชว์ โชว์โชว์โชว์
เพิ่นไปเทดินเพิ่นแลนเข้ามาเนาะ เบิดขึ้นแล้ว พุ่นเลยอยากนอนยามใดพุ่นแล้ว เอาละครับหัวหน้าเดี๋ยวพ้อกันมื้อสิฮอดเด้อครับเด้ออันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ ได้เบิ่งนำครับมื้อเช้าจังค่อยได้ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีเด้อหัวหน้านอนหลับฝันดีง่วงก็นอนเด้อครับ พ้อกันในคลิปครับผมสวัสดีครับ